จังหวัดนครนายกร่วมส่งกำลังใจให้ทหารและผู้ได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้ที่อาคารศาลากลางจังหวัดนครนายกหลังใหม่ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งนะคะ นายชานนท์วาสิกศิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก หม่อมหลวงพรรณเลิศวาสิกศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกเป็นประธานในการรับบริจาคเงินและสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนและประชาชน ได้มอบเงินข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำเร็จรูป ยากันยุงและของใช้จำเป็นอื่นๆในวันนี้นะคะ นายชานนท์วาสิกศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก หม่อมหลวงพรรณเลิศวาสิกศิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก ข้าราชการได้ร่วมแรงร่วมใจกันห่อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นที่ได้รับบริจาคเพื่อนำไปมอบส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ทหารและพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะ จากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นชายแดนไทยกัมพูชาทำให้เจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนปกป้องแผ่นดินไทยและพี่น้องตามแนวชายแดนต้องอพยพจากพื้นที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยในชีวิตรัฐบาลได้ประสานให้ทุกจังหวัดเปิดช่องทางในการรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบดังกล่าวโดยจังหวัดนครนายกได้เปิดจุดรับบริจาคตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สำนักงานจังหวัดนครนายก ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ค่ะ สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครนายก ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน